สัตว์โลกทั้งหลาย หลงสมมุติชื่อ สมมุติภาษาหลงภาษาสมมุติ สมมุติว่าพ่อ สมมุติว่าแม่ สมมุติว่าพี่ว่าน้อง สมมติว่าคนว่าสัตว์ สมมติสมมุติว่าเงินว่าทอง สมมุติวัตถุสิ่งของต่างๆ ก็สมมุติเงินก็สมมุติ แบงค์ร้อยแบงค์พันก็สมมุติ สิ่งสมมุติต่างๆนี่มันเป็นเพียงชื่อสมมุติเท่านั้นมันอ่าไม่มีอยู่จริงมันไม่เป็นจริงเป็นเพียงเพียงชื่อ พวกเราไปหลงไหลในชื่อสมมุติ ว่ามันเป็นจริงเป็นจังมันจึงมีผิดมีถูก ดังนั้นไอ้เงินที่ว่าเงินทองไอ้พวกนี้ก็เป็นเพียงธรรมชาติ ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะเรามันมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นทอง มันมันมันไม่มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นเงินเป็นแบงก์มันไม่ได้บอกไม่มีชื่อ แต่มันมนุษย์เราเนี่ยไปตั้งชื่อให้เขาไปให้ค่าให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่จริงแล้วเขาไม่ได้มีค่ามีราคาอะไรหรอก เราไปสมมุติให้เขามีค่ามีราคาแค่นั้นแหละ สมมุติใช้กันเฉยๆเราอย่าไปหลงว่ามันมีจริงเป็นจริง จะไปถกเถียงกันให้มันเหนื่อยทำไม มันเป็นเพียงสมมุตินะแค่นั้นเอง สมมุติว่าเงินว่าทองแค่นั้นเอง มีแล้วก็ใช้ไปตามสมมุติ แต่จะหลงมัน มีมันก็ดี ไว้ใช้ไว้สอยแลกเปลี่ยนกัน แต่เราอย่าไปหลงมัน ให้อยู่เหนือสมมุติ อย่าไปหลงสมมุติอ่าเป็นเพียงสมมุติแค่นั้นแหละอ่าเป็นสมมุติภาษาเรียกชื่อแค่นั้นเอง